และนี่คือ ห้า อันดับสโมสรที่มีแฟนบอลเข้ามาชมในสนามเฉลี่ยแล้วมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกเลยว่าสถิตินี้แม้จะไม่ได้เกี่ยวกับผลงานของนักเตะและทีมนะครับ แต่มันก็เป็นการบ่งบอกว่าพวกคุณเนี่ยมีแฟนบอลที่เหนียวแน่นมากน้อยแค่ไหน แน่นอนว่าทีมอันดับท็อปก็จะได้เปรียบมากกว่านะครับ ตรงที่มีสนามใหญ่จุคนได้เยอะบวกกับชื่อเสียงที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาทำให้ค่าเฉลี่ยต่อเกมนั้นดีมากๆ แต่บอกเลยว่าอันดับเนี่ยมันก็ไม่ได้คาดเดากันง่ายขนาดนั้น ซึ่งทีมไหนจะมีแฟนบอลเข้ามาชมมากที่สุดในปีนี้บ้างไปดูกันเลยครับ อันดับที่ ห้า เป็นอินเตอร์มิลานที่มีแฟนบอลเข้าชมเฉลี่ย เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน ต้องบอกว่างูใหญ่ในช่วงหลังมานี้ comeback กลับมาเป็นทีมเบอร์ต้นๆของอิตาลีได้จริงๆ ด้วยความที่ผลงานของพวกเขาเนี่ยดีมากๆนะครับสี่ฤดูกาลหลังสุดมีถ้วยติดมือตลอด บางปีเนี่ยไปถึงการเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว แถมฤดูกาลก่อนเองก็เพิ่งจะคว้าแชมป์เกาโชมาอีกหนึ่งสมัยด้วย ตอนนี้ก็ใช่ว่าจะ drop ลงนะครับ ถ้าเก็บนัดตกค้างได้ก็สามารถขึ้นเป็นจ่าฝูง มีลุ้นป้องกันแชมป์แบบเต็มตัวเหมือนกัน ไหนจะความที่อินเตอร์ก็เป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เลยไม่แปลกเลยครับที่แฟนบอลจะเข้ามาชมกันอย่างเหนียวแน่น จนเกือบจะเต็มความจุของซานซีโร่ซึ่งสามารถจุแฟนบอลได้เกือบ เจ็ดหมื่นหกพัน คนเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ ครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแฟนบอลเข้าชมเฉลี่ย เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย คนต่อเกม ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเมื่อเทียบกับความจุของโอลด์แทฟฟอร์ดที่ปัจจุบันเนี่ยมีความจุ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ ที่นั่ง และยิ่งถ้าเทียบกับผลงานตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ยิ่งน่าชื่นชมแฟนบอลเข้าไปใหญ่ที่ยังอยู่ยังรักกันเหนียวแน่นแบบนี้ แต่อีกจุดหนึ่งที่แมนยูได้เปรียบมากก็คือเรื่องของชื่อเสียงประวัติศาสตร์ และแฟนบอลจากทั่วโลกที่มันช่วยได้เยอะนะครับต่อให้แฟนบอลท้องถิ่นไม่อยากจะมา แต่ตั๋วเนี่ยก็ยังขายต่อนักท่องเที่ยวจากต่างแดนได้ตลอด และแฟนๆที่ติดตามกันมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ยุครุ่งเรืองก็ยังอยากมาสัมผัสประสบการณ์ที่นี่สักครั้ง คิดดูว่าผลงานเน่าขนาดนี้ พวกเขายังมีตัวเลขด้านการตลาดที่ดีมากๆ ซึ่งแฟนบอลเนี่ยก็คงอยากให้เอาไปช่วยพัฒนาทีม พัฒนาสนามทำผลงานให้ดี ให้สมกับที่แฟนบอลเนี่ยเขารักพวกเองกันหน่อย ไม่ใช่แต่ละมื้อแต่ละวันครับชวนให้แฟนบอลเดินออกจากสนามกันทุกเกมแบบนี้ อันดับที่ สามครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกมีแฟนบอลเข้าชมเฉลี่ยถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน คนต่อเกม ถ้าใครติดตามเรามานานก็น่าจะเคยได้ชมบรรยากาศที่ผมพาไปรีวิวอาริอันส์อารีนามาแล้ว แฟนบอลเนี่ยแน่นมากๆ สนามก็ทันสมัยสุดๆนะครับ แล้วตัวเลขนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อันดับที่ หนึ่ง แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันเกือบเต็มความจุแล้วนะครับ เพราะอาริอันส์เนี่ยความจุแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กับ ยี่สิบสี่ ที่นั่งเท่านั้น คือแบบค่าเฉลี่ยออกมาเนี่ยเท่ากับว่าหายกันไป ยี่สิบ กว่าคนเอง หรือจะบอกว่ามันเกือบเต็มทุกเกมเลยก็ว่าได้ ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลก็คงเดากันไว้อยู่แล้วครับว่าทีมจากเยอรมันขึ้นชื่อเรื่องของความรักและสนับสนุนทีมฟุตบอลท้องถิ่นของตัวเองเหนียวแน่นที่สุดในโลก ยังไงก็ติด top ห้า แน่นอน และบาเยิร์นเนี่ยแม้ปีที่ผ่านมาจะถือว่าเป็นปีที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้ทำลายศรัทธาของแฟนบอลท้องถิ่นไปเลย เพราะการมาดูบอลกับเพื่อนกับครอบครัวในวันหยุด มันกลายเป็นวัฒนธรรมของพวกเขาไปแล้ว